ผมจะมีพี่สาวอยู่5 คน เป็นพี่สาวแท้ๆคนเดียวนอกนั้นก็เป็นลูกลุงลูกแล้วอยู่บ้านเดียวกันหมดผมก็ต้องเล่นตุ๊กตากับพวกเขาเนี่ยตั้งแต่เด็กๆแล้วผมก็ต้องเล่นเป็นคน ที่
อดทนโดนรังแกทุกอย่างพร้อมยอมเสียสละ
ต้องเป็นวัวต้องเป็นอะไรทุกอย่าง
มาพร้อมครับ
เนี่ยมีพี่ปานพี่หน่อย
5
พี่นกน้องน้อยเนี่ย ผมเกิดมากับ
101จ้า นี่เราพิเศษแล้วนะเนี่ยขอบใจจ้า
คิว
โอ๊ย โอ๊ย
คัดครับสัญญาณพังครับสัญญาณพังขอโทษทีครับนักแสดงดีแล้ว
ทำไมอ่ะเพราะว่า
สัญญาณพังครับสัญญาณพังเทคนิคครับพี่เทคนิค
เอ้า
เอาพี่หนึ่ง
มากันครบทีม
โอ้โห มาเต็มตัว
เป็นไง ฮะ
มาดีพี่
ต้องให้ล้วง
เดี๋ยวเชษฐาตรงที่บอกว่าถั่วลิสงหมดเนี่ยไม่ต้องไปมองถั่วลิสงรู้อยู่แล้วแต่ตัวเองก็กำลังทำตามอยู่
ทัด มาบอกพี่โน้ตด้วยนะว่าจังหวะแรกที่บอกว่าคุณไปเอาถั่วลิสงที่บ้านมาหน่อยสิมันหมดเนี่ยไม่ต้องมองถั่วลิสงเลยรู้อยู่แล้วมันหมด
ขูดอยู่อย่างเดียว
ขูดอยู่อย่างเดียวเลยพอไปบอกว่าไม่เข้าใจเลยก็แค่วันพวกเราแต่งงานมาสำคัญนักหนาพี่เชษฐาก็ขูดอยู่ขูดไปแล้วก็พูดว่าคุณไปเอาถั่วลิสงที่บ้านมาดิมันหมดไม่ต้องมองถั่วเลยนะ <coughs> โอเคครับ
ไม่ต้องหาถั่วแล้ว
มาเต็มตัว
เล่นนะไอฉากนี้มันต้องเล่นให้ดีฟหน่อยอะเล่นพระเอกนิดนึงอะ
ทัดเคลียร์เฟรมตัวมึงกับคาเฟรมอยู่5
101จ้า
เยอะแล้วพี่ผมเยอะแล้ว
โอ้ย ขอบใจจ้า จ้า
เยอะแล้วเอาสะดุดอีกเอา
คิว
แล้วไปไหนต่อ อันนี้
เฮ้ยใบบอนนี่
พอสอบไปแล้ว